อย่าถามนะว่ามายังไงเพราะว่า <laughs> อันนี้ก็คือหลงมาเหมือนกัน เป็นการพิสูจน์ว่ามันจะอร่อยจริงไหม ไป อลังการดีครับ แล้วครับเสร็จจากร้านโพแก้วที่เรามากันที่วัดสามพรานเป็นรูปมังกรพันหลังไทยผสมกับจีน เป็นครั้งแรกที่ไม่หลงเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับร้านอาหารมากที่ มังกรและพญานาคอยู่บ่อเดียวกันเลย ตรงนี้จะเป็นจุดดึงดูดอีกจุดหนึ่งนะถ้าโยนเหรียญลงไปถ้าลงตุ่มใหญ่จะเก็บทรัพย์สมบัติไว้ถึงลูกหลานระฆังจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ถุงมังกรจะได้ทรัพย์สมบัติ ปากมังกร อยากอยาก ต้องอธิษฐานก่อนนะลองโยนดีกว่าได้เหรียญมาเยอะเลยเดี๋ยวจะลองโยนกับเขาบ้าง สวัสดี เสือ อันนี้ทางขึ้น เราอยู่ในทางขึ้นไปเศียรมังกรกันลักษณะเหมือนกับอุโมงค์นะครับวนขึ้นไป ก็ไม่รู้ว่ากี่ชั้นนะครับเนี่ยอารมณ์เหมือนมันเดินในอุโมงค์เลย เราก็ต้องเดินตลอดเวลา คือต้องเดินเท้าเปล่าขึ้นไปเนาะ เริ่มจะมีแสงสว่างแล้วครับ <laughs> ข่าวดีครับเราเห็นแสงแล้ว โอ้ บรรยากาศ รอบ มุมสามร้อยหกสิบองศา วิวที่เราเห็นนะครับ หลังจากเราได้ปีนมา ตามตัวมังกรอุโมงค์นี้นะครับ เราก็เห็นว่าเป็นตัวมังกรนะกำลังไต่อยู่ที่อาคารนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสวยมาก หายเหนื่อยแล้วยังมีอีกครับยังมีเศียรพญามังกรอีกครับ เมื่อกี้นึกว่าที่สุดแล้วนี่ จริงๆมีเป็นบันไดเหล็กต่อขึ้นไปไปสุดทางของหัวมังกรเลยแต่ว่าคิดว่าต้องขอยอมแพ้ไว้แค่นี้ก่อนลงก็ลงทางเดิม ลงมาถึงแล้วครับ เต่ายักษ์เหรอไปดูหน่อยดิ คิดว่าคงไม่เข้าไปแล้วนะฮะ นี่แมวสามพรานนี่นะ แมวสามพราน ว้าย มังกรที่เราปีนขึ้นไปลักษณะเหมือนกับเราเข้าถ้ำเข้าอุโมงค์นะครับพอข้างบนก็วิวสวยมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกจบคลิปวันนี้วันที่สอง ร้านลมโชย ร้านอาหาร อีสาน อันนี้ก็มาตามแผนที่เหมือนกันแต่ดีหน่อยวันนี้ไม่หลงครับเพราะว่าอยู่ใกล้โรงแรม วันที่สามนะครับวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องกลับแล้วนะครับเหมือนเดิมครับเราก็ตาม gps มาจนไปเจอ ร้านนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองดูก่อน ตามหาส้มตำมาสามวันละวันนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่จะกลับนะครับเสร็จลองไปดูซิว่ารสชาติและกลิ่นมันจะโชยมากับลมอย่างชื่อร้านหรือเปล่า ไก่ย่าง หมูแดดเดียวว้าวว่าสีสันละเมียด เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เมนูแห่งชาติโหโหนี่ส้มตำแบบว่าสีสันแบบ แล้วก่อนกลับบ้านก็ มาแวะนมัสการพระปฐมเจดีย์นะครับ แลนด์มาร์คของจังหวัดนครปฐม นี่คือพระปฐมเจดีย์นะครับ อยากจะอยู่นานกว่านี้แต่ว่าแดดร้อนมาก คงต้องทิ้งท้ายตรงนี้ก่อนนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า GroupO FRL สวัสดีครับ สวยงามครับ พระปฐมเจดีย์ ไปแล้วนะครับ พระปฐมเจดีย์